พระเจ้ารักษาโรคได้ไหมพูดได้ครับทำไมจะไม่ได้พี่น้องพูดตามผมพระเจ้ารักษาโรคได้แน่นอน แต่การได้รักษาโรคของพระเจ้า มีหลายวิธี บางทีก็อธิษฐานบางทีก็กินยา บางที ก็หาหมอ แต่บางทีพระเจ้าก็ไม่รักษา พระเจ้าอยากให้เราเป็นโรค เพื่อเป็นพยานกับคนไม่เชื่อ ว่าคริสเตียนถึงแม้เป็นโรคก็ยังมีความสุข และบางทีพระเจ้าให้ตายในโรคนั้นแหละ เพื่อเป็นพยาน ให้กับคนไม่เชื่อว่า เห็นไหมคริสเตียนถึงแม้ตายก็มีความหวัง เข้าใจหรือยัง ไอ้ปัญหาพวกสอนเพี้ยนคืออะไร พระเจ้ารักษาโรคต้องวางมือบนหัวกระบาลอย่างเดียว เพี้ยน ไอ้พวกที่ชอบวางมือบนหัวกระบาลรักษาโรคนะผมหนุนใจท่านนะครับไปโรงพยาบาลเลยไป คนก็ยากจนเลยนะไปวางมือหัวกระบาลเข้าไปเขาให้คุณวางเลยดูซิว่าหมอการรักษาที่หมอเขารักษาหายกับคุณวางมือบนหัวกระบาลกันจะหายมากกว่ากัน โธ่พระเจ้ารักษาอยู่แล้วครับ แต่รักษาตามวิธีของพระองค์ตามพระทัยของพระองค์และบางทีพระองค์ก็ไม่รักษาให้โรคหายแต่ให้โรคนั้นถวายเกียรติยศแด่พระองค์ เข้าใจหรือยังครับพระองค์ให้หลายสิ่งหลายอย่างไอ้คนที่ชอบพูดประโยคนี้ คนไหนมีความเชื่อ โรคจะต้องไม่มี ต้องหายโรคทุกอย่างใครไม่หายโรคแสดงว่าไม่มีความเชื่อใครพูดประโยคนี้อันตรายนะครับ เพราะที่ใครพูดประโยคนี้นะแสดงว่าทำไมต่อไปเขาจะตายเพราะโรคไม่ได้ถ้าเขาป่วยตายเมื่อไหร่แสดงว่าเขาไม่มีความเชื่อ ไม่เข้าใจเหรอ นั้นพี่น้องระวังดีๆพูดตามผมคนที่เชื่อพระเจ้าอย่างแท้จริง
คนที่เชื่อพระเจ้าอย่างแท้จริง
ก็คือ
ก็คือ
คนคนนั้น
คนคนนั้น
ที่มอบสิทธิ์ในชีวิต
คนไม่สิทธิ์ในชีวิต
ที่มอบสิทธิ์ในชีวิตของเขา อยู่ภายใต้สิทธิ์ของพระเจ้า ต่อไปนี้ ชีวิตเป็นของพระองค์ จะดีจะตายจะร้ายจะเป็นแล้วแต่พระองค์
แล้วจะดีจะตายจะร้ายจะเป็น
ถ้าเป็นโรค พระองค์ให้หาย ขอบคุณพระเจ้าแสดงว่าพระองค์อยากให้มีชีวิตประกาศพระองค์เรื่องพระองค์ต่อไป ประกาศเรื่องพระองค์ต่อไปแต่ถ้าพระองค์ถ้าเป็นโรค พระองค์ให้ตายขอบคุณพระเจ้างานจบแล้วจะเอาอะไรอ่ะเท่านี้ ง่ายๆอย่างเงี้ยเอาไงจริงไม่จริงอาจารย์ อ๋อถ้าเป็นโรคคุณจะเลิกเชื่อพระเจ้าเลยเหรอบ้านคุณเหรอให้มันเลิกไปเลยไม่ต้องง้อมัน ขอพระเจ้าเมตตานะครับนั้นคนเชื่อจริงก็คือมอบสิทธิ์ในชีวิตของตัวเองอยู่ภายใต้สิทธิ์ของใคร สิทธิ์ของพระเจ้าอันนี้สำคัญนะครับพี่น้องจับหลักนี้ไว้โอเค